สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอ เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายจ้ะมื้อนี้วันที่13วันจันทร์เดือน5เนาะจ้ะก่อนสิไปรับชมนิเคอิของมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้ะวันศุกร์วันที่10สำหรับแนวทางหุ้นของเฮาหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายให้ตัวใดไปก็เพื่อสิได้เข้าใจกันจ้า สำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือ เด่นชนคือ1ชนเนาะจ้ะแอนจอยติดเบิ่นไว้11เนาะรอบเช้ากับรอบบ่ายจ้ะ สำหรับผลจ้า รอบเช้าคือ2กับ1วิ่งลูด ผลของรอบเช้าบนออก163ล่าง65โอ้โห6บน6ล่างค่ะ สำหรับแนวทางของเรามี2 3 1 3มา6 3เนาะจ้ะ สำหรับเด่น1วิ่งรูด1จ้ามาลักลอยจ้าสำหรับรอบเสาของเฮาจ้าผ่านไป สำหรับรอบบ่าย1กับ0วิ่งรูดพ้นของรอบบ่ายออก911 911มาเต็มๆตัวละพี่น้อง โอ้โหอันนี้ถือว่าครบ3ตัวอยู่เนาะถ้าจับ3ตัวได้นี่ถือว่าปังอยู่เนาะจ้ามาครบ3ตัวอยู่เนาะจ้าเด่น1วิ่งรูด1มาใส่กับ19ได้ อาจจะได้3ตัวตูดอยู่เนาะจ้ะ119เข้ามา911เนาะจ้ะสำหรับเด่น1วิรุธ1ของเฮามาเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้า เข้ากันไปตรงๆตัวที่แอดจอยเน้นให้เลยจะ11คือ ติดเบิ่นไว้ให้เนาะ11 11รอบเช้ากับรอบบ่ายอ่ะ สำหรับ บนรอบบ่าย เด่น1วิรุธ1มา สำหรับ2ตัวหลังรอบบ่ายคือ13มาตรงๆตัวละพี่น้อง13รอบบ่ายปังเด้งบนล่างจะเด่น1วิรุธ1มาเด้งเด้งจ้าสำหรับรอบบ่ายถือว่าปัง นี่คือผลสรุปนิเคอิของวันที่10วันศุกร์ที่ผ่านมาจากแนวทางของเฮามารอบบ่ายบนล่างจ้า สำหรับมื้อนี้วันที่13ลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมกับฝากด้วยละกันเนาะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าเบิ่งไว้เป็นแนวทางจะถามักถ้าชอบจังคอยตามถาบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเด้อจ้าเด้อมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดอันนี้ก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอย้ำว่าแนวทางเนาะจ้า สำหรับนิเคอิรอบเสาร์มือเด่นไปที่0 9วิ่งลูดจ้า จับคู่ 06 03 01 05 ตามด้วย 09 คู่เด่น 9มี 91 95 93 96 ตามด้วย 94 นี่คือรอบเช้าจะสำหรับรอบบ่าย 4 3 วิ่งรูดจ้า 4มี 49 41 45 46 40 39 35 34 31 ตามด้วย 36 นี่คือนิเครอบบ่ายสำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่าย 3 เน้นไปที่ 35 39 เด่น 4 วิรุธ4 เน้นไปที่ 41 46 สำหรับรอบเช้าจะ 0 เน้นไปที่ 03 06 มักตัวได้ชอบตัวได้กะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะบางเถื่อบางครั้งตัวที่แอดจอยเน้นกะพลาดคือกันเด้อจ้ะ 93 ตามด้วย 95 สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของวันจันทร์มื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันจ้า ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบจังคอยตามจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า